เดี๋ยวปลาคอกับปลาดุกนี่ผมจะเฮ็ดเป็นคลิปนึงนะครับ ไปเบิ่งบ่อปลาดุกปลาคอปลาดุก อืม ปลาดุกเข้ากับตัวใหญ่ครับ ใหญ่มากเลย ปลาดุกนี่ มันสิใหญ่ไว้ครับเพราะว่ามันแย่งกันกินอาหาร เลี้ยงปลาดุกนี่สามเดือนก็ได้ขายแล้วครับถ้าเลี้ยงปลาดุก มันจะขายสามเดือนได้ขายเลยล่ะ ถ้ามันเลี้ยงขายนะนี่ผมเลี้ยงกินครับ เลี้ยงไว้กินเลี้ยงเพียบความสวยงามไง วันนั้นเลี้ยง เป็นธุรกิจครับ เพราะว่าผมจะล้อที่แน่ๆนี่ผมเน้นๆนี่ผมจะเป็นปลาไหลครับ ผมจะเน้นปลาไหล ผมกำลังนี่กำลังขุนปลาไหลอยู่ครับกำลังเพาะพันธุ์ปลาไหลอยู่ ถ้ามันไข่ปั๊บ ผมก็จะไปซื้อออกซิเจนมาครับ ลองถ้าผม เลี้ยงตัวน้อยมันได้ครับเลี้ยงไข่ ขุน ไข่เลี้ยงออกเพาะพันธุ์ออกมาได้ก็ผมจะเลี้ยงปลาไหลครับ ดีบุดีผมเฮ็ดบ่อเพิ่มหมดเลยครับแถวนี้ ปลาดุกผมตัวใหญ่มากครับ ครับ สุดยอด ของไข่ของฟองแปลงที่สิบอยเงี้ยมันดอกเอาน้ำใส่ก่อน แล้วก็บ่ให้เงี้ยครับ บ่ให้เงี้ยบ่ให้อาหารนะครับ เพราะว่าท้องมันใหญ่อยู่ ไข่ด้วยครับนี่ เพราะว่าก็ที่ว่าสันว่ามันไข่นี่ผมมันตายครับ ผมไปแล่เนาะ มันตายไหมน่ะ มันสิดกัน ผมไปแค่ท้องมันออกครับไข่ครับไข่ทุกตัวเลยครับนี่ ปลาในปลาเลี้ยงไข่อันนี้มันบ่ทันได้หอดปีอยู่ สามเดือนกันเพิ่นหอดเนาะ ไข่แล้ว สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับล้างบ่อปลา คอกับบ่อปลาดุกครับ ออกจากคลิปนี้เราไปต่อบ่อปูครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ